กองทัพเรือฮึ่มแตกหักรัฐบาล ประกาศชัดยึดตามเส้นพระบรมราชโองการไม่ยอมรับ เรียกได้ว่ากองทัพเรือออกตัวแรงมากนะคะในงานเสวนาเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 67 ค่ะที่ผ่านมา แล้วก็ทำให้คนไทยจำนวนมากในค่อนข้างจะชื่นชมค่ะ หลังประกาศชัดปมเกาะกูด ยึดเพียงเส้นเดียวตามพระบรมราชโองการ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ค่ะ กองทัพเรือได้จัดงานเสวนานะคะเรื่องเส้นเขตแดนในทะเล เพื่อให้สังคมได้รับฟังแล้วก็เข้าใจประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเขตแดนทางทะเลของประเทศไทยค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ โดยมีผู้บัญชาการทหารเรือและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายทะเลเข้ามาร่วมเสวนาด้วย หัวข้อหลักของการเสวนานะคะก็คือการหารือเกี่ยวกับพื้นที่ไหล่ทวีปที่รัฐบาลอ้างค่ะว่ามีการทับซ้อนกัน โดยเฉพาะกรณีของเกาะกูดนะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญต่อความมั่นคง และก็ผลประโยชน์ของชาติด้วยค่ะ การจัดเสวนาในครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ และก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะ ให้กับประชาชนเกี่ยวกับเส้นเขตแดนในทะเลของประเทศไทยค่ะ อีกทั้งหากใครนะคะที่ได้ติดตามข่าวของประเทศกัมพูชามาบ้างค่ะ ก็น่าจะทราบนะคะว่ามีการเคลื่อนไหวทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลของกัมพูชาค่ะ ที่ค่อนข้างจะแสดงออกชัดเจนนะคะว่าไม่ยอมรับที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรของประเทศไทยค่ะ พูดว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทย ซึ่งการไม่ยอมรับนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าเขาก็มองว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของเขาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรายอมรับตามเส้นข้อพิพาทของ MOU44 เมื่อไหร่ นั่นก็จะเป็นหลักฐานสำคัญที่กัมพูชาหาเรื่องยึดเกาะกูดได้ในอนาคตค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของนายเทพมนตรีลิมปพยอมค่ะนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ และนักเทววิทยานะคะ ก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ เป็นรายละเอียดส่วนหนึ่งนะคะของงานเสวนาเรื่องเส้นเขตแดนในทะเลเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมาค่ะ รายละเอียดมีอยู่ว่าคุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊ง ภูมิธรรม สมเด็จฮุนเซน ฮุนมาเนต และคณะเครือญาติไทยกัมพูชาทราบแล้วนะครับ กองทัพเรือยึดถือเส้นทะเลอาณาเขตไหล่ทวีปที่ได้ประกาศไว้เมื่อพุทธศักราช 2516 หรือคริสตศักราช 1973 มองเห็นเพียงเส้นเดียว ส่วนเส้นเก๊ของกัมพูชามองไม่เห็นขอบคุณกรมยุทธการทหารเรือ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของนายเทพมนตรีก็เปิดเผยอีกด้วยนะคะว่าเส้นที่เขมรเนี่ยลากออกมาจากหลักเขตที่ 73 ผ่ากลางเกาะกูดแล้วก็ลากลงทะเลเนี่ยเป็นเส้นเก๊ค่ะ เป็นการตีความสนธิสัญญา 1907 พิธีสารแนบท้ายและบันทึกรายงานคณะกรรมการปักปันเขตแดนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 1908 อย่างเข้าใจคลาดเคลื่อน ส่วนที่กัมพูชาไปด้นเอากฎหมายทะเลมาใช้ก็ต้องยกย่องว่ามั่วเก่งค่ะ มั่วจนไทยเนี่ยสมยอมไปทำ MOU 44 แล้วก็ JC 44 สิ่งที่รัฐบาลนี้นะคะ กังวลจนไข้ขึ้นก็คือไม่ยอมนำเอา MOU 44 และ JC 44 ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะเดี๋ยวจะเป็นโมฆะค่ะ ฝ่ายบริหารขัดรัฐธรรมนูญหมวดหน้าที่ของรัฐ สถานะของแผนที่แนบท้าย MOU 44 ที่ลากค่อม อ้อม หรือเป็นตัว U นะคะกับเกาะปูด โดยเลิกผ่ากลางไปก่อนหน้านี้ เป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ นอกจากเก๊แล้วยังมั่วนิ่มด้วย ฝ่ายการเมืองเรากระพริบตาใส่กันกับเครือญาติเขมรค่ะ การออกตัวแบบนี้ของกองทัพเรือก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ว่าทหารเรือเนี่ยต้องการจะสื่อถึงอะไร นอกจากนี้แล้วทางด้านของกองทัพเรือก็ยังได้เปิดเผยอีกด้วยค่ะว่ามีการลาดตระเวนตามปกติเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย การเสวนาครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้คนไทยจำนวนมากเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นชื่นชมค่ะ กับการขยับตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ตอกย้ำว่า MOU 44 ไม่เป็นไปตามความเป็นจริงค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ